ความยากจนและสัดส่วนของคนจนในประเทศไทยจำแนกตามภูมิภาค แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเส้นความยากจนของประเทศไทยในภาพรวมที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานั้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเส้นความยากจนของประเทศไทยนั้น กรุงเทพมหานครจะมีค่าสูงที่สุดในประเทศ ตามมาด้วยภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง อย่างไรก็ตามแม้จะมีระดับของเส้นความยากจนที่แตกต่างกันแต่เส้นความยากจนของทุกภูมิภาคล้วนมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา แต่ก็พบว่าสัดส่วนของคนจนในประเทศไทยก็ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ทางนี้ก็ได้ลดลงจากร้อยละ สี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ของประชากรทั้งหมด เหลือเพียงร้อยละ แปดจุดหนึ่งสอง ในลักษณะดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จในการลดปัญหาความยากจนในระดับที่น่าพึงพอใจ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในการลดความยากจนในระดับภูมิภาคยังมีความแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างมาก ปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทย เป็นปัญหาที่นำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการบุกรุกแผ้วถางป่าต้นน้ำและที่สาธารณะ ปัญหาการเจ็บป่วย ปัญหาการขาดการศึกษา ปัญหาการเป็นหนี้นอกระบบ และปัญหาอาชญากรรมต่างๆได้ แม้ภาครัฐจะพยายามแก้ไขอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด แต่ความยากจนก็ยังไม่หมดไปจากสังคมไทยอยู่ดีครับ
พิธีลงนามความร่วมมือมีขึ้นที่ห้องประชุมวิทยาลัย
ปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน เป็นที่สงสัยและถูกตั้งคำถามได้ง่าย แต่แก้ไขได้ยาก อย่างไรก็ตาม หลายประเทศเริ่มยอมรับแนวคิดของกลุ่มที่สามมากขึ้น คือเริ่มจากการนิยามความหมายของคำว่าคนจน ให้ตรงกันในทุกหน่วยงาน และจัดสรรงบประมาณอย่างมียุทธศาสตร์ตรงเข้าไปแก้ไขปัญหาคนจนที่ถูกนิยามเหมือนกันก่อน ซึ่งจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านโยบายกว้างๆและทุกหน่วยงานเข้าไปแก้ไขปัญหาเองครับ
พิธีลงนามความร่วมมือมีขึ้นที่ห้องประชุมวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
นิยามของความยากจน เป็นเวลาไม่น้อยกว่าครึ่งทศวรรษที่ปัญหาความยากจนปรากฏขึ้นในสังคมไทย
โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วีรชัยโรจน์สุวรรณ
พร้อมๆกับการปรากฏขึ้นของวาทกรรมการพัฒนากล่าวคือความยากจนกลายเป็นประเด็นหลักในการแก้ไขปัญหาการพัฒนามาโดยตลอด แต่ปรากฏว่ายิ่งมีการพัฒนาก็กลับพบว่าประชากรโลกที่เป็นคนจน คนไร้ที่ดิน คนอดอยากหิวโหยเพิ่มจำนวนขึ้นทุกที เพราะแท้ที่จริงแล้ว การพูดถึงความยากจนเป็นเพียงกระบวนการหนึ่งของการสถาปนาวาทกรรมการพัฒนา เพื่อทำให้การพัฒนามีความสำคัญและกลายเป็นความจำเป็นเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนครับ ในขณะที่การแก้ไขปัญหาความยากจนกลายเป็นปัญหาของการพัฒนา คนจนก็ถูกทำให้กลายเป็นปัญหาสังคมด้วยเช่นกัน โดยทั่วไปการเป็นคนจนมักเป็นปัญหามาจากความเกียจคร้าน อันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล คนจนจึงต้องได้รับการช่วยเหลือให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ดังที่สะท้อนจากคำขวัญที่ว่าไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยัน บางคนก็อธิบายว่าการเกิดมาเป็นคนจนเป็นเรื่องของเวรกรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เลยครับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาได้ระบุว่าคนจนคือกลุ่มคนที่ขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานในฐานในการดำเนินชีวิต ซึ่งลักษณะบางประการของคนจนในประเทศไทย ตามคำอธิบายของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนามีดังนี้ หนึ่ง คนจนร้อยละแปดสิบอาศัยอยู่ในชนบท สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีคนจนมากที่สุดและมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ด้อยกว่าคนภาคอื่น สาม คนจนส่วนใหญ่มีภาระการเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวสูง สี่ คนจนส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาน้อย ห้า คนจนร้อยละสามสิบเป็นเด็ก หก คนจนร้อยละสิบเป็นคนแก่ เจ็ด ร้อยละยี่สิบของครอบครัวที่ยากจนมีหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิง แปด เกษตรกรเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงต่อการกลายเป็นคนจนมากที่สุด สาเหตุของปัญหาความยากจน ประชากรยากจนเพราะขาดโอกาสในการทำงาน ขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ จึงทำให้มีรายได้น้อย ว่างงาน ไม่มีอาชีพเสริมรายได้ สมาชิกในครอบครัวจึงติดสุรา ติดการพนัน บางคนก็พิการ บางคนอายุมาก หางานทำไม่ได้ บางคนเจ็บป่วยเรื้อรัง บางครอบครัวมีผู้ที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว ตลอดจนขาดความรู้จนปัญญาที่จะหาทางออกในการดำเนินชีวิตไม่ได้ จนทำให้ติดอยู่กับวงจรของความยากจนตลอดมาครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจน ในปัจจุบันทั้งธนาคารโลกและประเทศไทยได้เน้นมาแก้ไขปัญหาความยากจนที่เกิดจากปัจจัยภายในบุคคล โดยการเปิดโอกาสในด้านต่างๆให้กับคนจนมากขึ้น โดยการสร้างระบบประกันสังคมและระบบเครือข่ายคุ้มครองทางสังคมต่างๆ และมีการขยายโอกาสทางเศรษฐกิจโดยการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาตลาด และให้เงินกู้ยืมต่างๆแก่ประชาชนครับ ในแง่ของการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น ให้คนในท้องถิ่นเรียนรู้การแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยตนเองมากขึ้น ส่วนปัญหาที่เกิดจากปัจจัยภายนอก แก้ไขโดยการบูรณาการแผนงานและงบประมาณต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อความเป็นเอกภาพและเป็นประสิทธิภาพในการดำเนินงาน นอกจากนี้ การพัฒนาเศรษฐกิจโดยรักษาเศรษฐกิจในระดับมหาภาคให้มีเสถียรภาพ และมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับรากฐานที่สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาความยากจนไม่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยส่วนใดส่วนหนึ่งได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการผนึกกำลังและประสานความร่วมมือการบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือครัวเรือนที่ยากจนเองครับ การแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆ
สมรักคำสิงห์ค่ะ
ใช้ในการหาเสียงมาทุกยุคทุกสมัย แต่ความยากจนก็ไม่เคยหมดสิ้นไปจากสังคมไทยสักทีนั่นไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มีการดำเนินการตามนโยบายที่เคยโฆษณาไว้
น้องสุวิพร ค่ะ
แต่เป็นเพราะการตีโจทย์ผิดของรัฐบาล ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่การนิยามความหมายของความยากจน ซึ่งทำให้ไม่ว่าจะมีนโยบายอย่างไร ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนให้หมดสิ้นไปได้ จัดทำโดย นายจักริด สฤษดิ์กุล เลขที่หนึ่ง และนายปฏิภาณ อิทธิบาล เลขที่ ยี่สิบแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ขอบคุณครับ
วิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วีรชัยโคตรสุวรรณ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทค
คุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญาคุณสวัสดีค่ะ